สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจ New Insight TV TTTV ทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร อตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะไปสู่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ในนามของรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับ ผมเองได้ติดตามข่าวการประชุมสภาตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา เราก็ได้ติดตามพรรคพลังธรรมใหม่ โดยคุณหมอระวีมาชมาดล มีสสหนึ่งเดียวครับ แต่สามารถที่จะผลักดันนโยบายในเรื่องของร่างกฎหมายต่างๆ วันนี้พรรคพลังธรรมใหม่ครับ ได้กำหนดนโยบายไว้ 10 ข้อด้วยกัน เราจะไล่เรียงไปทีละข้อทีละข้อครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ผมเองนั้นท่านคุณหมอระวีมาชมาดลมอบหมายให้ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ผ่านมา เพื่อไปนมัสการพระเดชพระครูปลัดเสน่ห์ธรรมวัฒโน แห่งวัดบางกุ้งเหนือ ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พระเดชพระคุณมีประสบการณ์มากครับ พระเดชพระคุณบอกว่าการร่างรัฐธรรมนูญหรือพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินั้นเคยมีไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว แต่ก็หายไป และพระคุณเจ้าก็เห็นด้วย ที่พรรคพลังธรรมใหม่จะหยิบยกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะถึงนี้ ที่จะเสนอให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ วันนี้เราไปติดตามคลิปบทสนทนาธรรมกับพระครูปลัดเสน่ห์ธรรมวัฒโน แห่งวัดบางกุ้งเหนือสุพรรณบุรี และติดตามคลิปของคุณหมอระวีมาชมาดลที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเราว่าแนวทางในการร่างกฎหมายเพื่อยกศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินั้น มีวิธีการมีแนวทางอย่างไร ติดตามทั้งสองคลิปพร้อมกันเลยครับ อาจารย์ว่าขณะนี้ในการร่างกฎหมายจะต้องผ่านสภา ระบบในสภาจะต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นะ
เพราะฉะนั้นในนามพรรคพลังธรรมใหม่ เราก็มีแนวคิดว่าเราควรจะนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาต่อไปพระเดชพระคุณมีความคิดเห็นอย่างไร
ก็ดีนะอาตมาว่าดีมากเลยก็เห็นแบบ ยิ่งก็อยู่มาหลายคณะหลายนั่นแหละที่เรื่อง ศาสนาพุทธเราที่รณรงค์มาตลอดแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีก็ดีแหละ
ครับ
คือโยม เป็นพลังด้านหนึ่งนำ ให้กฎหมายนี้ ให้รับศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาประจำชาติได้
ครับ
เพราะว่า ประชาชนประเทศไทยเนี่ย นับถือศาสนาพุทธเนี่ย จำนวนมากมันประมาณสัก 80% ได้ไหมน่าจะได้นะ
วันนี้ผมยังอยู่ที่พรรคพลังธรรมใหม่ สนทนาพูดคุยกับคุณหมอระวีมาชบาดลครับ ซึ่งระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา ผมมีโอกาสทำงานอยู่ที่รัฐสภา ก็ได้เจอคุณหมอเกือบทุกวันนะครับ เป็นคนที่ขยันในการไปทำงาน
เป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในรัฐธรรมนูญ สองในกฎหมายลูก ในรัฐธรรมนูญเนี่ย เราจะ เคลื่อนไหว ผลักดันให้มีการบรรจุในรัฐธรรมนูญ ให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ พุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วประเทศไทยต้องเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลก ประชาชนคนไทย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นับถือพุทธครับ ท่านเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง ท่านจะได้บัตรสองใบ คือบัตรสีม่วงและบัตรสีเขียว สิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือ ท่านหยิบบัตรสีเขียวขึ้นมา พอหยิบบัตรสีเขียวขึ้นมาปั๊บท่านก็หา ท่านจะเจอหมายเลข 27 นี่นะครับ แล้วก็ โลโก้พรรคพลังธรรมใหม่ แล้วก็ชื่อพรรคพลังธรรมใหม่ พร้อมกับ ช่องว่างสี่เหลี่ยมที่ท่านจะกาบัตร หลังจากท่านเห็นช่องนี้แล้ว ท่านก็หยิบปากกาขึ้น จากนั้นท่านก็ กากบาทลงบนช่องว่าง แค่นี้ทุกอย่างก็เสร็จ เลือกพรรคพลังธรรมใหม่ บัตรสีเขียวเบอร์ 27 ครับ